สวัสดีครับผมมาพบกับครูพงษ์นะครับเรามาฝึกหมากรุกไทยกันต่อนะครับ ตำแหน่งที่ท่านเห็นอยู่นี้หมากฝ่ายขาวได้เปรียบเบี้ยคว่ำ2ตัวนะครับ จะมีวิธี ชนะหมากแดงได้หรือไม่ และต้องเดินอย่างไร ถ้าเราไม่รู้เทคนิคการเอาชนะหมากแดงนะครับ เช่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับมีเรือบวกเบี้ยที่ขึ้นมาหงายเป็นเบี้ยเทียม การจะไล่ให้ชนะหมากแดงนะครับยากมากๆนะครับถ้าไม่ใช่หมากกลนะครับมีสิทธิ์เสมอเพราะว่าหมากฝ่ายแดงจะนับ สักกระดานนะครับ64แต่ในตำแหน่งที่ท่านเห็นอยู่นี้ ลักษณะคล้ายๆหมากกลนะครับซึ่งชนะด้วยเบี้ยคว่ำ2ตัว ดังนั้นพี่น้องทุกท่านและพี่น้องที่เป็นมือใหม่นะครับ จำเป็นที่จะต้องฝึก ตำแหน่งหมากแบบนี้เยอะๆนะครับไว้เป็นความรู้เพื่อนำไปปรับใช้กับการเล่นนะครับ คำถามนะครับถามว่าหมากขาวเดินก่อนจงเดินให้ชนะหมากแดง พี่น้องทุกท่านตั้งใจฝึกคิดนะครับกดหยุดคลิปก่อนนะครับเพื่อจะได้ไม่เห็นเฉลย ลองคิดสัก2นาที3นาทีหรือ5นาทีไปเลยนะครับทุกท่านจะได้ฝึกคิดด้วยตนเองและได้รับชมเฉลยจะได้มีความเข้าใจนะครับ หวังว่าทุกท่านจะคิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกดเปิดคลิปขึ้นมา มารับชมเฉลยไปด้วยกันครับ หมากขาวนะครับผม ต้องการที่จะชนะด้วยเบี้ยคว่ำ2ตัว เรียกว่าชนะด้วยเบี้ยหงาย E แพรมนะครับ แต่หมากแดงมีเรือนะครับ ดังนั้นเราจะต้องกำจัดเรือของหมากแดงออกไปก่อน จะได้ไม่เป็นอุปสรรคในการไล่ด้วยเบี้ยคว่ำ2ตัวนะครับ ไม่ยากนะครับตาแรกให้ท่านเดินเรือมารุกครับ บังคับหมากแดงนะครับต้องเดินขุนลงมา จากนั้นให้ท่านรุกแลกเรือไปเลยครับ หมากแดงก็จะต้อง หลบขุนนะครับผม อาจจะหลบขึ้น หรือหลบลงนะครับ ถ้าหลบขึ้น อาจจะถูกเบี้ยของเรานะครับมารุก ดังนั้นดีที่สุดหลบลงดีกว่านะครับ ถ้าเราเป็นหมากฝ่ายหนีก็จะต้องหนีให้ดีที่สุดนะครับ จังหวะนี้ให้เรากินแลกเรือไปเลยครับ ขุนกิน ตานี้สำคัญมากนำขุนเข้ามาครับที่ตาคอหก หมากแดงนะครับเตรียมหนีขุนออกจากมุม อย่าให้เขาหนีครับเอาขุนมาขวาง หมากแดงหลบขุนขึ้น ตรงนี้ถ้าเดินพลาด จะเสมอเลยนะครับอย่าเดินเบี้ยตัวนี้นะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้จะนำขุนขึ้น ให้เราเดินเบี้ยตัวนี้ครับผม ฝ่ายแดงจะหลบขุนขึ้น นำขุนนะครับไปช่วย หมากแดงลงมา นำเบี้ยคว่ำขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้นะครับจะหนีขุนออกจากมุม นำขุนมาขวาง หมากแดงเดินขุนขอเจ็ด จังหวะนี้สำคัญมากท่านอย่าไปหงายเบี้ยนะครับผม คู่ต่อสู้จะขึ้นขุนแล้วเราจะไม่ชนะนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ออกจากมุมได้ ดังนั้นจังหวะนี้นะครับให้เดินขุน มาตางอแปดนะครับเป็นเทคนิคการเบียดขุน ส่วนฝ่ายสีแดงก็จะต้องหนีให้ดีที่สุดด้วยนะครับให้แพ้นานที่สุด ดีที่สุดก็ตานี้นะครับ จังหวะนี้ให้เราเดินเบี้ยริมนะครับหงาย ถ้าหมากแดงหลบขุนตานี้จะแพ้ไวนะครับเพราะว่าเราจะนำขุนเข้าตานี้เลยครับมาดูตัวอย่างนะครับ ขุนต้องเข้ามุม แล้ว เบี้ยหงายรุกขุนขึ้นแล้วก็หงายรุกจนด้วยเบี้ยหงายอีเพรม ดังนั้นก็จะต้องหนีให้ดีด้วยนะครับจังหวะนี้นะครับหลบขุนเข้ามุม จะแพ้นานนะครับจะแพ้นานขึ้น แล้วเราฝ่ายไล่ก็จะต้องดูจังหวะทีเดินให้ดีๆนะครับ ถ้านำขุนขึ้นตานี้ จะผิดทีเพราะว่าเบี้ยหงายจะไม่ตรงกับการรุกดังนั้นต้องเดินขุนดีที่สุดตานี้ครับ ฝ่ายแดงหลบขุนขึ้น แล้วเราค่อยนำขุนมาที่คอเจ็ด คู่ต่อสู้หนีขุนลงมา นำเบี้ยหงายนะครับมารุก ขุนหลบขึ้น หงายรุกจนด้วยเบี้ยหงายอีเพรม ตำแหน่งนี้นะครับ หมากขาวเสียเปรียบเบี้ย2ตัวนะครับเสียเปรียบเบี้ยคว่ำ2ตัว คำถามถามว่าหมากขาวเดินก่อนจงเดินให้ชนะหมากแดง ต้องเดินอย่างไร พี่น้องทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเบี้ยแดงไปซ้อนกันได้อย่างไร ที่ไปซ้อนเพราะว่าเบี้ยตรงนี้นะครับได้กินขึ้นไป อาจจะเป็นการกินแลกกันนะครับ พี่น้องทุกท่านกดหยุดคลิปก่อนนะครับแล้วตั้งใจฝึกคิดหมากขาวเดินก่อนจงเดินให้ชนะหมากแดง เมื่อทุกท่านคิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามารับชมเฉลยไปด้วยกันนะครับ ตาแรกนะครับผม ให้ท่านเดินขุนมาตานี้ครับ ถ้าหมากแดงนะครับกินแลกเรือจะถูกเบี้ยคว่ำขึ้นมากินรุกจนเลยนะครับ ดังนั้นดีที่สุดนะครับหมากฝ่ายแดงจึงเดินเบี้ยริมขึ้นไป ตรงนี้นะครับผม พี่น้องทุกท่านอาจจะเคยรับชมคลิปที่เบี้ยคว่ำ1ตัวชนะคู่ต่อสู้ได้นะครับ ดังนั้นเรานำมาใช้กับตำแหน่งนี้เลยนะครับ กินแลกเรือนะครับรุก บังคับเบี้ยกินรุก จากนั้นให้ท่านเดินขุนตานี้ครับ ขังไม่ให้ขุนแดงออก ขุนแดงไม่มีตัวเดินจำเป็นต้องเดินเบี้ยรุก แล้วให้ท่านเดินขุนมาตานี้ครับ คู่ต่อสู้ต้องเดินเบี้ย แล้วเราก็นำเบี้ยคว่ำ1ตัวนะครับมากินรุกจนชนะไปได้อย่างสวยงามมากๆนะครับผม หมากขาวมีขุนเบี้ยคว่ำ2ตัวและเบี้ยหงาย หมากแดงมีขุนเบี้ยคว่ำ3ตัวนะครับ คำถามถามว่า หมากขาวเดินก่อนจงเดินให้ชนะหมากแดง ต้องเดินอย่างไร พี่น้องทุกท่านกดหยุดคลิปก่อนนะครับแล้วตั้งใจฝึกคิด เมื่อทุกท่านคิดอย่างเต็มที่คิดอย่างดีที่สุดแล้วเรามารับชมเฉลยไปพร้อมกันครับ ตาแรกนะครับให้เราเดินเบี้ยหงายเข่าลอย เดินให้กินตานี้ครับ จะเห็นว่าหมากแดง จำเป็นต้องกินเบี้ยหงายเพราะว่าไม่มีตัวเดินครับผม ถูกบังคับให้ขุนไปอยู่ข้างกระดานนะครับ หมากแดงกินเบี้ยหงาย จากนั้นให้ท่านเดินขุนนะครับมาขวางไม่ให้ขุนแดงออกจากข้างกระดาน หมากแดงจะต้องเดินเบี้ยคว่ำเพื่อขึ้นไปหงาย จากนั้นให้ทุกท่านหงายเบี้ย หมากแดงเดินเบี้ยคว่ำขึ้นไป นำเบี้ยหงายนะครับเตรียมไปรุกจน หมากแดงหงายเบี้ย นำเบี้ยหงายเข้าไปครับ หมากแดงเดินเบี้ยหงาย นำเบี้ยหงายมาที่ตาคอเจ็ดตรงนี้ไว้ให้ขุนในการเดินนะครับ หมากแดงเดินเบี้ยหงายรุก หลบขุนตานี้ครับผม หมากแดงเดินเบี้ยหงายให้กิน อย่าไปกินครับขอกินขุนดีกว่านะครับผมนำเบี้ยหงายรุกจน ชนะหมากแดงไปได้อย่างสวยงามนะครับผม ตำแหน่งนี้นะครับหมากขาวเหลือขุนม้าเบี้ยคว่ำหมากแดงเหลือขุนเบี้ยคว่ำ2ตัว ถ้าหากหมากขาวกินเบี้ยคว่ำของหมากแดงกินฟรีหมดนะครับแล้วนำเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาหงายจะเห็นว่าเบี้ยหงายไม่ตรงกับมุมกระดานมุมนี้จะไม่ชนะนะครับ คำถามนะครับถามว่าหมากขาวเป็นฝ่ายเดินก่อนจงเดินให้ชนะหมากแดงต้องเดินอย่างไร พี่น้องทุกท่านกดหยุดคลิปก่อนนะครับแล้วตั้งใจฝึกคิด หวังว่าทุกท่านจะคิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกดเปิดคลิปขึ้นมาครับ เรามารับชมเฉลยไปพร้อมกันนะครับ ดังนั้นการจะชนะคู่ต่อสู้นะครับไม่จำเป็นต้องกินเบี้ยคว่ำ2ตัวนี้นะครับ ให้เราใช้เทคนิค ขัดอับขุนคู่ต่อสู้แล้วนำเบี้ยมาหงายรุกจนนะครับ ดังนั้นตาแรกนะครับให้นำม้า มารุก บังคับขุนคู่ต่อสู้ลงมา จากนั้นให้ท่านเดินเบี้ยคว่ำขึ้นมาครับ จะเห็นว่าหมากแดงเดินขุนไม่ได้จำเป็นต้องเดินเบี้ยให้กิน แล้วท่านก็เดินเบี้ยเข้ามากินครับ หมากยังไม่อับนะครับเพราะว่าหมากแดงเดินเบี้ยคว่ำได้ ลักษณะคล้ายๆลูกฆ่าแม่ทัพเลยนะครับ หงายครับ หมากแดงหงาย แล้วท่านก็นำเบี้ยหงาย รุกจน ชนะหมากแดงไปได้อย่างสวยงามนะครับผม ตำแหน่งที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นตำแหน่งสุดท้ายของวันนี้นะครับหมากขาวมีขุนม้า2ตัวหมากแดงเหลือขุนบวกเบี้ยคว่ำคำถามถามว่าหมากขาวเดินก่อนจงเดินให้ชนะหมากแดงต้องเดินอย่างไร พี่น้องทุกท่านกดหยุดคลิปก่อนนะครับแล้วตั้งใจฝึกคิดครับผม หวังว่าทุกท่านจะคิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามารับชมเฉลยไปด้วยกันนะครับผม ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าม้าสองตัวจะไล่ชนะได้อย่างไรเสมอไม่ใช่เหรอ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เหลือเบี้ยคว่ำนะครับเสมอแน่นอนครับผม แต่ตำแหน่งนี้เราสามารถชนะหมากแดงได้เพราะว่าหมากแดงเหลือเบี้ยคว่ำจะแพ้ในลักษณะลูกฆ่าแม่ทัพนะครับ ดังนั้นตาแรกนะครับผม หมากขาวเดินก่อน เดินม้ามาตานี้เลยครับขังขุนไว้ก่อน หมากแดงเดินเบี้ยขึ้นไป จากนั้นนำม้าอีกตัวนะครับ เข้ามาหาขุนแดงเลยครับ หงายครับ ม้ามาครับเตรียมมารุกตานี้นะครับ หมากแดงดึงเบี้ยหงายมาก่อกวน นำม้า รุก ขุนหลบ นำม้าถอยไปรุกตานี้ครับบังคับขุนเข้ามุม แล้วท่านก็นำม้านะครับถอยมาตานี้หรือตานี้นะครับได้หมดเลยนะครับผม ขุนเดินไม่ได้แต่เหลือเบี้ยหงายที่เดินได้หมากก็เลยไม่อับนะครับ หมากแดงเดินเบี้ยหงาย แล้วท่านก็นำม้านะครับมารุกจน ชนะหมากแดงไปได้อย่างสวยงามนะครับผมด้วยม้าสองตัว นี่คือเทคนิคในการขังขุนไว้แล้วคู่ต่อสู้จะต้องเดินเบี้ยนะครับ แล้วเราก็นำม้าอีกตัวนะครับมารุกจน หวังว่าตำแหน่งนี้จะทำให้ทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับ